คราวนี้ โจทย์บอกมาว่า จงหาสมการของระนาบที่ผ่านจุด P กำหนดมาให้เป็น1 2 -1 และไปขนานกับอีกระนาบที่ผ่านจุด3จุด อ่ะ คราวนี้อาจารย์ก็ จะให้ระนาบเนาะ สีชมพูนะคะ เปลี่ยนเป็นระนาบสีชมพูบ้างนะระนาบสีชมพูเนี่ยเป็นระนาบที่ผ่านจุด หรือเป็นระนาบที่เราต้องการจะหานะคะ มันผ่านจุด P คือ1 2 -1เพราะฉะนั้นตรงนี้ มีจุด P คือ1 2 -1 อยู่บนระนาบสีชมพูนะคะ และระนาบตัวนี้นะคือระนาบตัวที่เราอยากจะรู้ว่าสมการของระนาบเป็นเท่าไหร่ แล้วมันขนานกับอีกตัวที่เป็นระนาบสีเขียว ไอ้เจ้าตัวระนาบสีเขียวตัวนี้ ผ่านจุด3จุดนะคะ มีจุด A จุด B จุด C อยู่บนระนาบสีเขียว อันนี้ให้เป็นจุด A นะคะ แล้วก็มีจุด B 0 2 1 แล้วก็มีจุด C นะคะ สมมติอยู่ตรงนี้ 0 1 0 อ่ะ ข้อมูลโจทย์ให้มาแบบนี้ อันนี้อาจารย์ให้เป็นข้อมูลของระนาบที่มีจุด3จุดผ่านก็คือเป็นระนาบสีเขียวนะคะ ตอนนี้2ระนาบนี้ขนานกัน สิ่งที่เราอยากจะได้คืออยากรู้ว่าสมการระนาบตัวนี้ เป็นอะไร เพราะฉะนั้นสมการระนาบต้องการ2อย่าง นั่นก็คือ1จุด รู้แหละ จุดคือกำหนดจุด P อยู่บนระนาบเรียบร้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการนะคะ เราได้ x 0 y 0 z 0 ออกมาเสร็จละ สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องหาให้ได้ว่าเวกเตอร์ ที่ ตั้งฉาก กับ ระนาบสีชมพูของเรา คือใคร คราวนี้เราอยากได้เวกเตอร์ที่มันตั้งฉากกับระนาบสีชมพูแล้วล่ะ สมมติอาจารย์ให้เป็น n ละกัน ปกติเขาชอบใช้ตัว n ใหญ่ เพราะว่ามันมาจากคำว่า normal ที่แปลว่าตั้งฉากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์อยากรู้เนี่ย เวกเตอร์ n ของอาจารย์จะต้องเป็นเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับระนาบ วาด เดี๋ยว insert ใส่ไอ้เจ้าตัวที่เป็น เวกเตอร์นิดนึงนะคะ ตอนนี้อาจารย์อยากได้เวกเตอร์ n สักตัวหนึ่งที่ตั้งฉาก เอาเป็นเวกเตอร์สีแดง เนี่ยอาจารย์จะหาเวกเตอร์ n ตัวนี้ได้จากอะไรคะ หาได้จากไหนจากข้อมูล ตอนนี้มีจุดมาให้3จุดอยู่บนอีกระนาบหนึ่งที่ขนานกัน และอาจารย์อยากได้เวกเตอร์ n ตัวเนี้ย จุด3จุดบนระนาบหาอะไรได้ จุด3จุดบนระนาบเรียนผ่านมาแล้วด้วย หาอะไรได้คะ หาเวกเตอร์ที่ ตั้งฉากได้ไหม ถ้าเราหาเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับระนาบสีเขียว เวกเตอร์ตัวนั้นจะตั้งฉากกับระนาบสีชมพูไปด้วยเลยไหม ด้วย <laughs> พยักหน้ากันงึกๆเลย แล้วใครจะเป็นเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับระนาบสีเขียวได้บ้าง สร้างใช่มีเพื่อนบอก A อะไร AB ใช่ เราสร้างเวกเตอร์ AB นะคะ เอาเป็นสีเขียวนี้นะ เวกเตอร์ AB เสร็จแล้วเราสร้างใครอีกหนึ่งตัว ต้อง AC จุดต้องเป็นจุดเริ่มต้นเดียวกันนะคะอันนี้อาจารย์ให้เป็นสีน้ำเงิน สีฟ้า สีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นอาจารย์จะสามารถหาอีกเวกเตอร์หนึ่งที่ ตั้งฉากกับตัวระนาบสีเขียวได้ ก็คือระนาบอะไรคะ เอ๊ะ เวกเตอร์อะไรคะ อะไรนะ ถูกต้อง ตรงนี้ถ้าตามกฎมือขวา ถ้าตามรูปอาจารย์เนาะ ก็จะเป็นเวกเตอร์ AB cross AC นะ AB cross AC เนาะ หรือใครจะใช้ AC cross AB ก็ได้ หรือถ้าเพื่อนถามว่าหนูไม่เอา หนูจะเอาจุด B เป็นจุดกลาง สร้างเวกเตอร์ BA กับ BC ได้ไหมคะ ได้อีกเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์แตกต่างกันนะ ตัวนี้จะได้แล้วว่าไอ้เจ้าเวกเตอร์ที่จะสร้างขึ้นมาตัวนี้นะคะ มันจะคือเวกเตอร์ AB cross AC เรื่องนี้จะค่อนข้างดิ้นนิดหนึ่งนะ สามารถสร้างได้หลายแบบเลย และถามว่าอีเจ้า AB cross AC ตัวเนี้ย พอมันตั้งฉากกับระนาบสีเขียว มันเลยไปทะลุตั้งฉากกับระนาบสีชมพูด้วยไหม ตั้งฉากด้วยนะ ดังนั้น n ได้แล้วค่ะ n ก็เอาไอ้ตัวนี้แหละ A B cross A C โอเคไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่เราตอนนี้รู้แล้วล่ะว่าจุดใช้ x 0เป็น 1 y 0เป็น 2 z 0เป็นลบ1เวกเตอร์ใช้ AB cross AC เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือมีเวกเตอร์ AB เท่ากับเวกเตอร์ AC เท่ากับนะคะ แล้วก็เอา AB มา cross กับ AC ได้เวกเตอร์อะไร หลังจากนั้น component หน้า ijk มันจะคือ a เล็ก b เล็ก c เล็ก ที่พร้อมจะเอาไปใส่ในสมการของระนาบทันที ลุยค่ะ สมการของระนาบมันก็ต้องใช้ a x ลบ x 0เนาะเขียนไว้ให้ก่อน บวก b y ลบ y 0บวก c z ลบ z 0เท่ากับ0ตอนนี้ขาดแค่ a b c เอง เพราะว่า x y x 0 y 0 z 0รู้แล้ว หาเลยค่ะ ทางออนไลน์ด้วยนะ หาไปด้วยเลยนะคะ การวาดรูปสำคัญมากนะคะ บางครั้งพอเวลาที่เราเจอลักษณะพวกโจทย์ปัญหา ที่มันมีข้อมูลมาหลาย ๆ อย่างเนี่ย เราเอาข้อมูลลงไปใส่ในรูปอย่างตรงเนี้ย เราก็วาดระนาบนะคะ แล้วเอาข้อมูลใส่ลงไป เราจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าควรจะใช้จุดอะไร ควรจะใช้เวกเตอร์อะไรนะคะ ระหว่างนี้ หาให้ครบเลยนะ หาจนกระทั่งได้ A เล็ก B เล็ก C เล็กออกมาเลย ก่อนที่จะไปเผื่อใครไป cross product แล้วกันพลาดเนาะเวกเตอร์ AB ได้อะไรคะตอบอาจารย์ก่อนเวกเตอร์ AB ได้อะไร PI ลบ I โอเค PJ เท่าไหร่คะ 4J โอเค PK คะ บวก 1K AC ล่ะ ลบ I ใช่ไหมคะลบ I เนาะ PJ บวก 3J กี่ K คะ 0K จะไม่เขียนก็ได้หรือจะเขียนเป็น 0K ก็ได้นะคะเพื่อที่จะนำไปใส่ใน determinant เนาะ อ่ะใคร cross product เสร็จแล้วบ้าง กี่ i คะ ลบ 3i กี่ j ลบ 1j กี่ k คะ 1k โอเคถูกต้องแสดงว่าแม่นยำแล้วนะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้เรารู้แล้วว่า A คือลบ3 B คือลบ1นะคะแล้วก็ C คือ1เราก็จับเอาไปใส่ ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อย ได้ลบ3ลบ1 1หลังจากที่เราทำการคูณเข้าไปแล้วเนาะมันก็จะกลายเป็นลบ 3x นะคะบวก3ลบ y บวก2บวก z บวก1เท่ากับ0นะคะเพราะฉะนั้นเราก็แค่จัดการให้เรียบร้อยเนาะโดยที่เราก็จะเอา3แล้วก็บวกกับ2บวกกับ1นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้เป็น6เนาะแล้วก็ไอ้เจ้าตัว 3x เนี่ยถ้าเกิดมันลบ 3x ถ้ามันมีลักษณะของสัมประสิทธิ์ข้างหน้าติดลบอะส่วนใหญ่เหมือนที่อาจารย์บอกค่ะเขาจะนิยมที่จะเอาลบ1คูณตลอดเนาะมันก็จะกลายเป็น 3x บวก y ลบ6เท่ากับ0หรือจะเขียนเอาบวก z ด้วย ลบ6เท่ากับ0นะคะหรือจะเขียนเป็นโอ้ยลบ z สิ เอาลบ1คูณ หรือจะเป็นเท่ากับ6แบบนี้ก็ได้เอาค่าคงที่ไปไว้ขวามือนะคะได้แล้วสมการออกมาเป็นสมการระนาบสีชมพูที่ต้องการ นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเห็นได้ว่าพวกเราก็จะเริ่มรู้แล้วเนาะว่าเวลาเรามีข้อมูลจากโจทย์คำถามต่างๆมาเนี่ย เราจะค่อยๆนะคะ วาดรูปก่อนแล้วก็ หาเวกเตอร์ให้เจอหรือหาจุดให้เจอนะคะ แล้วก็คำนวณ เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่ 3 องค์ประกอบตีโจทย์ก่อนเนาะแล้วก็เริ่มมาทำการหานะคะ แล้วก็คำนวณสุดท้ายก็ได้คำตอบนั่นเอง